ดราก้อนนั้นแอบเฝ้ามองลูฟี่ผู้เป็นลูกชายมาโดยตลอด แต่เนื่องด้วยเขาคืออาชญากรตัวอันตรายสำหรับรัฐบาลโลก ทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลใดๆออกไปได้ สำคัญสุดก็คือถ้ารัฐบาลโลกมันรู้ว่าลูฟี่คือลูกของดราก้อน แน่นอนว่าลูกชายเขาจะต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่ดราก้อนจึงทำได้เพียงมองลูกชายอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ในตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง มีฉากย้อนอดีต ดราก้อนถามซาโบว่าที่โลกทาวเป็นอาณาเขตของใคร ซาโบบอกสโมเกอร์ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแต่ดราก้อนกลับไปปรากฏที่นั่น และหยุดนาวาเอกสโมเกอร์ที่กำลังจะทำอะไรลูกชายของเขาอาจจะดูเป็นพ่อที่ไม่ค่อยสนใจลูกแต่ความจริงแล้ว ดราก้อนแอบเฝ้ามองลูกชายของเขามาโดยตลอด